วันที่ 12 มกราคม 2567 ดร.ปิ่นสักก์ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 6 พร้อมทั้งเป็นประธานในพิธีทำบุญสำนักงาน โดยมีนางดาวรุ่งใจจริง ผู้อำนวยการกองอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลน นายธเนศ มั่นน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 6 นายวิษณุแจ้งใจ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 10 ตลอดจนคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ในพื้นที่สังกัดกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมในพิธีทำบุญ ณ ห้องประชุมอาคารเรือสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 6 ตำบลท้ายช้าง อำเภอเมือง จังหวัดพังงา พร้อมกันนี้อธิบดีทช.ได้ประชุมมอบนโยบาย และแนวทางการดำเนินงานให้กับเจ้าหน้าที่ หน่วยงานในสังกัดสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 6 ประจำเดือนมกราคม 2567 และรับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานตามภารกิจ และการแก้ไขปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะจากผู้อำนวยการส่วนต่างๆ รวมถึงร่วมกันพิจารณาประเด็นสำคัญ เป้าหมายในการดำเนินงาน ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ด้านทรัพยากรป่าชายเลน ด้านทรัพยากรทางทะเล และด้านทรัพยากรชายฝั่ง และการแต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำรายงานสถานการณ์ด้านทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และการกัดเซาะชายฝั่ง ตลอดจนการจัดทำนโยบาย และแผนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจังหวัดพังงา และจังหวัดระนอง จากนั้นคณะได้เดินเยี่ยมชมโครงการป่าชายเลนในเมืองจังหวัดพังงา ซึ่งมีเนื้อที่กว่า 700 ไร่ หลังจากนั้น อธิบดีทช.และคณะ เดินทางไปตรวจติดตามพื้นที่แปลงปลูกป่าคาร์บอนเครดิต ณ บ้านท่าสนุก ตำบลมะลุย อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ซึ่งมีเนื้อที่ 18.56 ไร่ เป็นพื้นที่ผ่านการรื้อถอน ได้ทำการปลูกป่าเต็มพื้นที่ ส่วนป่าชายเลนชุมชนบ้านท่าไร่ ตำบลบางเตย อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา มีเนื้อที่ 1,056 ไร่ อีกทั้งได้พบปะพูดคุย รับฟังปัญหากับประชาชนในพื้นที่ และเยี่ยมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง บ้านท่าไร่ โดยอทช.ได้ร่วมปล่อยปูดำและปูม้าคืนสู่ธรรมชาติต่อไป